ใบ ต่อองค์หลวงปู่
เอาดอกไม้ไปถวายวัด
ด้วยการจองและก็เช่าบูชา
ไปไหว้หลวงปู่สวงได้ไหนกัน
นะ ในทางทิศเหนือของโบสถ์นะทิศเหนือของโบสถ์นะ ก็ ใบจองนะ ใบจองบูชาแผ่นดวงบูชาแผ่นดวงและ เราเขียนนะ วันที่วันเกิดนะแล้วก็เป็นพิธีนะ เราเปิดให้ใครจองก่อนได้ก่อนจองหลังก็คือได้แค่แผ่น แผ่นปู่
ทำไมหล่นมาสองอันสิบห้ากับสิบห้าเหมือนกันเลย
นะทุกคนทุกท่าน นะ ร่วมบุญสร้างบารมีสร้างบารมีตรงๆนะ โดยการเป็นเจ้าภาพนะเททองหล่อรูปเหมือนมาข้างล่างนะ
สาธุขอบารมีหลวงปู่สวง
ส่วนผ้าเป็นผ้าขาวนะ ส่วนไม้นะนะเป็นไม้ที่เป็นไม้ จะมีแบ่งชุดหนึ่งนะ ทางมารับจองนะ ที่น้อยใบใบจองมาหรือยังนะ
สวงนี้คือยังไงนะคะ แกะจากก้อนหินก้อนเดียว
ใช่
จังหวัดไหนคะทำให้
ที่ สวัสดีค่ะ
จะจะ
โอ้ยปรามอย ไอ้แกจาก จากโคราช
เสียด้วยนะ นะลงในแผ่นดวง นะคำว่าแผ่นดวงและแผ่นที่องค์หลวงปู่ สูงหกศอกลูกหลาน รีบจองนะตั้งแต่ นะวันนี้ ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาหลังจากนั้นเราก็จะปิด
ไหน
ร่วมงานร่วมผู้นำก็คือ โยมอาจารย์เก้าเฮงนะได้นำหนังจอยักษ์จอใหญ่
ไม่รู้เลขเลขข้างล่างเลขอะไรใครดูออก
ทางนันตวันภาพยนตร์ เป็นหนังกลางแปลงนะที่ดังที่สุดในประเทศไทยโยมเรานะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะมีลูกหลานเข้ามาเที่ยวชมงานมาร่วมบุญมาสร้างตำนานสร้างบารมีมากราบไหว้
เลขเลขอะไรคะเก้า ศูนย์ห้าเก้าสาธุหลวงปู่
สักการะหลวงปู่องค์ใหญ่นะตำนานห้าร้อยพรรษาประจำวัดทั่วจักรวาลนะออยเทียนเมียนบาน
ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะหลวงปู่ ของ
ไปยืนอยู่ตรง
บารมีสมภพให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะฉะนั้นเราเปิดเปิดทุกอย่างให้โล่งนะ ของเราถือว่าเป็นงานที่เรา ร่วมแสดง
ถามใหม่ถามใหม่
ถวายทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบูชาบารมีหลวงปู่ใหญ่นะของเรา นะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเตรียมงานนะเตรียมพิธีนะต่างๆนะองค์ประกอบในพิธีพิธีเททองและพิธีสวดพุทธาเทวาภิเษกนะวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่นะรุ่นบารมีมงคลนะ
พี่แก้วหวยออกอะไรคะ ขอหวยหน่อยขอหวยหน่อย ไม่ยอมบอกเลย พี่แก้วบอกว่าไงบ้าง พี่แก้วบอกว่าไงบ้าง
หลวงปู่สวงนะประทับยืนนะ
ฮะ พี่แก้วบอกว่าไงลูก
นะชี้นิ้วแห่งความสำเร็จความโชคดีนะของหลวงปู่นะในปีนี้นะฉะนั้น
พี่แก้วบอกว่าไงนะ พอแล้ว พี่แก้ว
ขอเจริญพรญาติโยม